แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศุกร์สุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ ข่าวดีสำหรับผู้ประกันตน หนึ่งจุดสอง ล้านคนเตรียมกางบัญชีรอ เงินสงเคราะห์บุตรปรับเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน บาท เริ่มโอนสิ้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พร้อมเพิ่มสิทธิประโยชน์ค่าคลอดบุตร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมกดส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ล่าสุดนางมารศรีใจรังสี เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมก็ได้อัปเดตว่า ตามที่นายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้มอบหมายให้สำนักงานประกันสังคมศึกษาการเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีสงเคราะห์บุตร เพื่อส่งเสริมการมีบุตรให้กับผู้ประกันตน ด้วยสาเหตุจากประเทศไทยมีอัตราการเกิดของประชากรลดลงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้กำลังแรงงานมีจำนวนลดลง อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศในอนาคต โดยการเพิ่มสิทธิประโยชน์ผู้ประกันตนนะคะ ด้านนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธ ปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะประธานคณะกรรมการประกันสังคม ได้สั่งการให้สำนักงานประกันสังคมเร่งดำเนินการหาแนวทางเพิ่มสิทธิประโยชน์ กรณีสงเคราะห์บุตร เสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการประกันสังคม เพื่อพิจารณาอย่างเร่งด่วน เพื่อรองรับปัญหาเศรษฐกิจอันเกิดผลกระทบจากการลดจำนวนประชากร และกำลังแรงงานในอนาคต โดยสำนักงานประกันสังคมได้ศึกษาแนวทางการเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีสงเคราะห์บุตรที่เหมาะสมโดยทันทีและเสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการประกันสังคม ซึ่งที่ประชุมได้พิจารณาให้ความเห็นชอบแนวทางการปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีสงเคราะห์บุตร และสำนักงานประกันสังคมเดินหน้าเสนอร่างกฎกระทรวงตามขั้นตอนทางกฎหมายอย่างเร่งด่วนนะคะ โดยคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาให้ปรับการเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีสงเคราะห์บุตรจากอัตราที่จ่ายในปัจจุบัน แปดร้อย บาทต่อเดือนเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนต่อบุตร หนึ่ง คนคราวละไม่เกิน สาม คนเมื่อกฎกระทรวงประกาศในราชกิจจานุเบกษา ผู้ประกันตนจะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรในอัตรา หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ตั้งแต่งวดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป โดยการโอนจ่ายสิทธิประโยชน์เป็นไปตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดนะคะ ทั้งนี้นะคะยังมีสิทธิประโยชน์กรณีคลอดบุตรที่สำนักงานประกันสังคมจ่ายค่าคลอดบุตรแบบเหมาจ่ายจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง ซึ่งจะเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ประกันตน สำนักงานประกันสังคมคาดว่าในเดือนมกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด จะมีบุตรของผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิ์ กรณีสงเคราะห์บุตรประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านคน ซึ่งการรับเงินสงเคราะห์บุตร จะทำการโอนเงินเข้าบัญชีผ่านระบบพร้อมเพย์ทุกสิ้นเดือน แต่หากตรงกับวันหยุดหรือเสาร์อาทิตย์จะทำการโอนให้ในวันทำการก่อนวันหยุดนะคะ แจ้งข่าวดี หนึ่งจุดสอง ล้านคน รอรับเงินสงเคราะห์บุตรหลังจากที่ปรับให้เป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือน โดยจะได้รับในเดือนแรกคือมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อัปเดตศุกร์สุดท้ายของปี ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด